นับถอยหลังสู่ลูกหนังเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย SAT ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ2022แชมป์ชนแชมป์จำนวนทีมที่เข้าร่วมกันในขันทั้งหมด48ทีมทั้งหมด6รุ่นตั้งแต่รุ่น 8, 9, 10, 11, 12และ13ปีรุ่นละ8ทีมโดยทีมที่ได้ผ่านรอบคัดเลือกจากการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ2022จำนวน24ทีมทีมรับเชิญจากไทยดีกจำนวน11ทีม ทีมรับเชิญจากต่างประเทศจำนวน7ทีมทีมเจ้าภาพจากจังหวัดเชียงรายจำนวน6ทีมชิงถ้วยผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยด็กเอรกองศักยยอดมณีความสนุกประทับใจพร้อมจะสร้างโอกาสและพัฒนาฝีเท้าให้เด็กๆรวมอยู่ที่เหนือสุดแดงสยามพบกันณนะสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายในวันที่2 2ถึง23ตุลาคมนี้รับชมการถ่ายทอดสดที่แฟนเพจฟุตบอล1้8 ที่นี่ที่เดียว